คำว่า Shibarium จะเปิดตัวเมื่อไหร่คำนี้ยังคงอยู่ในใจของนักลงทุนทุกคนตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง และ Shiba Army ก็อดทนรอมาตลอดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม จนกระทั่งซาโตชิคุซามะผู้พัฒนาหลักของเครือข่าย Shibarium ได้ให้ข้อมูลบิตและไบต์โดยไม่เปิดเผยข้อเท็จจริง วันที่เปิดตัว beta หรือ minor แต่ตอนนี้เรามีบางอย่างที่อาจเป็นข้อมูลที่สำคัญ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ชุมชน shiba inu แทบจะเป็นบ้าเมื่อซาโตชิคุซามะได้ประกาศเปิดตัว portal Shibarium หากต้องการเป็นพันธมิตร หรือเข้าถึงสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม คุณต้องกรอกแบบฟอร์มการรับเข้า มันจะช่วยให้ผู้คนสามารถค้นหาโครงการที่ดีที่สุด และเชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน กับผู้อื่นที่สามารถช่วยหรือช่วยเหลือได้ โดยณขณะนี้ผู้มีอิทธิพลของ shiba จำนวนมากกำลังแบ่งปันการอัปเดตล่าสุดบนทวิตเตอร์ของพวกเขา บุคคลดังกล่าวคือลูเซีย shiba ผู้สร้างเนื้อหาและเป็นสมาชิกของ Shiba Army ในขณะที่แบ่งปันมุมมองของแพลตฟอร์ม ผู้สร้างเนื้อหาได้ขอโทษซาโตชิคุซามะและเขียนว่าเพื่อให้แน่ใจว่าตัวตนของคุณปลอดภัย ฉันได้กรอกเฉพาะข้อมูลที่ฉันต้องการแบ่งปันในแบบฟอร์มเท่านั้น นอกเหนือจากการพัฒนาเหล่านี้แล้วทีมงานยังไม่ได้เปิดเผยวันเปิดตัวที่แน่นอนแต่ซาโตชิคุซามะยืนยันว่าทีมงานเตรียมที่จะเปิดตัวโดยเร็วที่สุด เขายังเปลี่ยนชื่อกลุ่มเทเลแกรมเป็น Shibarium Tech และการแชทจะเปิดใช้ให้ทุกคนได้อีกครั้งภายในสิ้นสัปดาห์นี้ แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัวของ Shibarium ใกล้เข้ามาแต่ราคาของโทเค็น shiba inu นั้นกลับไปในทิศทางตรงกันข้าม โดยล่าสุดราคาของโทเค็น shiba inu ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx นั้นตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งสองหกหกเจ็ดสอง มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมาแค่เพียง หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้น โดยฝั่งทิศทางสัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญอย่างตัวชี้วัดเส้น เอ็ม เอ เจ็ด ตอนนี้ได้ตัดผ่านลงต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สามสิบ วันอีกครั้ง สัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากลัวสำหรับนักลงทุนหรือไม่ เราต้องรอลุ้นกันต่อไปหาก Shibarium เปิดตัวขึ้นมาจริงๆ shiba inu จะวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามหรือไม่ และดูเหมือนว่าเหรียญที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือเหรียญที่มีชื่อว่าโบซึ่งเป็นกระดูกของ shiba inu ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ศูนย์ศูนย์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญได้ติดลบไป สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้ราคาของโทเค็นนั้นยังคงอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ สามสิบ วัน และสำหรับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์คริปโตคนไหนที่กำลังมองหากระดานเทรดที่ครบวงจรสะดวกสบายวันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx coinEx รองรับทั้งการเทรดแบบ Spot Margin และ Swap ภายในตัวสำหรับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์คนไหนที่เป็นสายมีมวันนี้ coinEx ก็มีเหรียญมีมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น shiba inu baby doge บอนนี่คิสุลิสและอื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกที่จะเทรดและ swap กันได้ในกระดานเทรด coinEx